ไม่คิดเลยนะพี่สิจะร้ายขนาดเนี้ย
เออ เขาตั้งใจทำให้แกโดนด่าเลยนะ
แต่แกก็ไม่เคยมีเรื่องอะไรเขามาก่อนไม่ใช่หรอทำไมเขาทำถึงกับแกขนาดนี้วะ
นางเบล เป็นไร เงียบจังเลยนะไม่ออกความเห็นเลย หรือว่ามีอะไรที่ฉันกับเอลินไม่รู้
เออนั่นน่ะสิ
นางเบล
โอ๊ย ฉันพูดแล้วนะดาว ก็พี่สิอ่ะเขาเข้าใจว่าดาวจะไปแย่งที่วัดมานะสิ
ฮะ
ก่อนหน้านี้เคยโดนตกฉาดใหญ่ไปแล้วนะแต่ว่าครั้งเนี้ยก็เกือบโดนไล่ออกเหมือนกันแกพี่สิเหมือนนางร้ายในละครเลยเว้ย
งั้นแสดงว่าตอนนี้แกกับพี่วัด
ไม่มีอะไรทั้งนั้น
เฮ้ยดาว อย่าบอกนะเว้ยว่าเขาจะหย่ากันอะ
ได้ยินว่าอย่างนั้นว่ะ
จะว่าไปมันก็แปลกนะเว้ย พี่วัดเนี่ยมีอะไรให้เมียทนไม่ได้จนต้องหย่าวะ สามีดีๆอ่ะเมียเขาก็ต้องห่วงทั้งนั้นอ่ะไม่มีใครยอมปล่อยให้หลุดมือหรอก เนี่ยดูอย่างผัวแกดิพี่พศอ่ะเป็นแกอ่ะแกจะปล่อยเหรอวะ
หืมแกอย่าเหมารวมผัวดีๆแต่เมียเลวเนี่ยสุดท้ายก็อยู่กันไม่ได้ก็ต้องหย่ากันอยู่ดีอ่ะ แล้วแกรู้ไหมดาวว่าเขาหย่ากันทำไมอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
แล้วก็จะไงต่ออ่ะ
เอาไงคืออะไร
แกกับพี่วัดไงเท่ากับว่าตอนนี้เขาไม่มีใครแล้วนะ
เขาจะมีใครไม่มีใครอ่ะก็เป็นเรื่องของพี่เขาไม่เกี่ยวกับฉัน
หรือผู้ชายคนนั้นวะ
คนไหน
ก็คุณวายุไงที่เจอในผับไง
เฮ้ยดาวนี่แกยังติดต่อเขาอีกเหรอ อุ้ยดีนะ
ดีตรงไหนดียังไงไม่เห็นจะดีเลย
อ่ะแล้วแกรู้ได้ไงว่าไม่ดี
อ่ะแกเนี่ยพอพูดถึงผู้ชายแกก็ดีทุกคนนั่นแหละ
ไม่จริง มีคนนึงอ่ะที่ไม่ดี
ใคร
เมกาโน่เย็นแก้วหนึ่งครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
เป็นอะไร ปากเป็นร้อนในเหรอ
ผมกลัวคนจะกระโดดจูบผมอีกต่างหาก
โอ้โห วันนั้นมันอุบัติเหตุอย่ะฉันไม่ได้ตั้งใจผู้ชายอย่างคุณเนี่ยนะจูบครั้งเดียวก็เกินพอ
นี่คุณ ผมว่าผู้ชายคนนั้นเขาโชคดีมากเลยนะที่คุณทิ้งเขาไปอ่ะโอ้โหถ้าต้องอยู่กับผู้หญิงอย่างคุณไปตลอดชีวิตเนี่ย ตายทั้งเป็น
ผู้ชายแบบคุณนี่ดีนักเนาะ <laughs> จูบก็ยังจูบไม่เป็นเลยอ่อน
ถอนคำพูดเดี๋ยวนี้
ไม่ถอน
ถอนคำพูดเดี๋ยวนี้
ไม่ถอน
ถอนเดี๋ยวนี้
ไม่ ถอน
จะถอนคำพูดได้ยังว่าผมจูบไม่เป็น
มันไม่ใช่แบบนั้นนะคะ อุ้ย
คุณเมื่อกี้ผม
นี่ คุณนี่มันก็เหมือนผู้ชายทั่วไปเนาะที่เห็นว่าฉันเป็นผู้หญิงง่ายๆอะเฮงซวย
โอ๊ยโอ๊ย
เออช่างมันเถอะนะอย่าไปพูดถึงมันเลยโอ้ย ดาวคนนี้ฉันเชียร์นะเว้ยลุยเต็มที่เลย
ดาวฉันว่านะพี่วัดน่ะเหมาะสมกับแกที่สุดแหละแกควรให้โอกาสพี่วัด
ให้โอกาสคุณวายุดีกว่าอย่าเสียเวลากับคนที่ไม่เคยเห็นแกอยู่ในสายตาเอาเวลา10 ปีของแกเนี่ยคืนมาได้แล้ว
ฉันว่าพี่วัดเหมาะสมกับแกที่สุดแหละ
นี่เอลินถ้าแกเห็นพี่วัดดีทำไมไม่แต่งเองซะเลยวะ
อะถ้าเกิดว่ากูโสดกูก็แต่งแล้วแม่นี่กูมีทั้งลูกทั้งผัวไง
อ๋องั้นก็หยุดออกความเห็นค่ะ
โอ้ยหยุดค่ะนี่มันเรื่องนางดาวมันปล่อยให้เขาคิดเรื่องเขาเองนะคะจบค่ะ
บางครั้งที่มันฝันบางครั้งกลับเงียบงันจนฉันนั้นก็หวั่น
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ